มูเตลู แนวคิดแบบมูเตลู มีมาคู่อยู่กับสังคมมนุษย์มายาวนาน และมีการปรับเปลี่ยนไปตามกระแส แห่งวิถีความเจริญของมนุษย์ มีการวิวัฒนาการไปพร้อมกับมนุษย์ ในทุกยุคทุกสมัย อาศัยได้อยู่กับทุกเผ่าพันธุ์และชนชาติ พัฒนาได้กับทุกศาสนา เป็นความคิด การกระทำ พิธีกรรม สามอย่างนี้ล้อมรวมกัน จนกลายเป็นศรัทธา แต่ความศรัทธาที่ไร้เหตุผลใดๆมารองรับ มันฝังแน่นอยู่ในสังคมมนุษยชาติและสังคมไทยมายาวนาน และจะพัฒนาต่อไปในโลกแห่งอนาคต ในรูปแบบที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึง ยกมือไหว้ซาครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวโลกครับ พบเจอผมเช่นเดิมครับ ติดหนูบ้านสวน ปัจจุบันนะเราได้ยินคำว่ามูเตลูค่อนข้างจะบ่อย แต่มูเตลูคืออะไร มันหมายความว่าอะไรเลย ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงว่ามูเตลูคืออะไรกันนะครับ มูเตลูเนี่ยเป็นคำศัพท์สมัยใหม่ และกำลังเป็นกระแสในช่วง 3-4 ปีเนี่ย มูเตลูเป็นชื่อหนังของอินโดนีเซียหรือของมาเลเซียที่ยังไม่ทราบแน่ แต่ออกฉายเมื่อ 30 กว่าปีก่อน เส้นเรื่องที่เป็นเนื้อหาของหนังเรื่องนี้คือผู้หญิงสองคนแย่งความรัก แย่งผู้ชายนั่นแหละ คนเดียวกัน โดยใช้คาถาอาคม และคาถาอาคมนั้นอ่ะ มันต้องพูดคำว่า มูเตลู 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 จึงกลายว่าเป็นชื่อหนัง และคำคำนี้ก็ถูกหยิบนำมาใช้กับคนยุคใหม่ คนยุคปัจจุบันที่ไม่อยากจะใช้คำว่าไสยศาสตร์ไสยเวท หรือคำศัพท์ใดๆ ที่มันฟังดูในทาง dark คำว่ามูเตลูเลยเป็นคำที่ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ นี่คือที่มาของคำว่ามูเตลู มูเตลูในยุคแรกที่ถูกจดบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ มีการเขียนเป็นตำรับตำรา และมีการสั่งสอนกัน อย่างเป็นกิจลักษณะจริงๆอ่ะ เกิดขึ้นในศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์มีคัมภีร์อยู่ชุดหนึ่ง ชื่อคัมภีร์มหาเวท ในคัมภีร์มหาเวทน่ะแบ่งออกเป็น3เล่ม เรียกว่าไตรเวท ไตรเวทก็จะประกอบด้วย ฤคเวท ยชุรเวท สามเวท แรกเริ่มเดิมทีมี3เล่มนี่ก่อน หากว่าผมพูดผิด คนที่มีความรู้ก็ช่วยมาแก้ด้วยนะครับ แต่พอหลังๆอ่ะ ในประเทศอินเดียเกิดศาสนาใหม่เกิดขึ้นมากมาย ศาสนาพราหมณ์ก็เลยออกคัมภีร์มาอีกชุดหนึ่ง ชื่อว่าคัมภีร์อาถรรพเวท คัมภีร์ชุดนี้จึงเป็นปฐมบท แห่งไสยศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์มนุษย์ ในคัมภีร์อาถรรพเวทประกอบด้วยเวทมนต์ประมาณสัก8หัวข้อเนี่ยซึ่งผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดนะ เท่าที่พอจำได้และคุ้นๆติดอยู่ในสมองนะหนึ่งคือการแพทย์ สองคือการสร้างความอัศจรรย์ สามคือการ ทำคุณไสย เพื่อทำร้ายศัตรู นี่คือข้อข่าวที่ผมจำได้นะ ขาดเหลือยังไงผู้รู้ก็ช่วยมาตอบในคลิปผมด้วยแล้วกัน และคัมภีร์อาถรรพ์พระเวท มันก็มีวิวัฒนาการของมันไป ผ่านยุคผ่านสมัย มันก็มีนักบวชในหลากหลายศาสนา เอาแนวคิดเนี่ยไปพัฒนาต่อ หนึ่งในนั้นก็คือนักบวชของศาสนาพุทธ นำแนวคิดเนี่ยไปพัฒนาต่อ จนกลายมาเป็นศาสนาพุทธลัทธิ ตันตรยานหรือตันตระ ซึ่งก็แพร่หลายอยู่ในสังคมอินเดีย ยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แล้วแนวคิดที่นี้ก็แพร่มายังแผ่นดิน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่นับถือ ผีเป็นหลัก คนทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยันไปจนถึงประเทศจีนน่ะส่วนใหญ่แล้วนับถือผี ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือผีบรรพบุรุษทุกอย่างเป็นผี แนวคิดแบบผีเนี่ยมันก็มีมูเตลูแบบผี เมื่อมูเตลูแบบผี ไปเจอกับมูเตลูแบบแขก ความเป็นมูเตลูเหมือนกันเนี่ยมันเลยแมทกันได้อย่างลงตัว ฉะนั้นมันยิ่งส่งเสริมให้แนวคิดมูเตลูเนี่ยขยายขึ้นและยังลากฝังลึก เมื่อเวลาผ่านไปจนจบจนถึงปัจจุบัน แนวคิดเช่นนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแบบไปตามยุคตามสมัยมัน ยกตัวอย่างเช่นอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าโรคภัยไม่เบียดเบียนผีสางไม่กล้ำกลาย นี่คือมูเตลู ยุคอดีต พอมาถึงยุคสมัยปัจจุบันยุคสมัยที่วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยน ยุคพ่อเราอะ มูเตลูในแบบของเขาที่เขายึดถือ ก็อาจจะเป็นเหรียญ พระเกจิต่างๆที่ซื้อหาสะสมกัน แต่สำหรับเด็กปัจจุบัน เขามองความคิดและไสยศาสตร์พวกนี้เปลี่ยนไป ชุดความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เครื่องรางของขลังในอดีตอย่างเช่นพระเครื่อง ของกายสิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเนี้ย สำหรับเด็กวัยรุ่นอ่ะไม่สนใจ เพราะว่ามันดูเก่าโบราณเชย ไม่เข้ากับยุคสมัยไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนวัยรุ่น มูเตลูก็เลยปรับรูปไป พร้อมกับปรับความเชื่อตามความต้องการในรูปลักษณ์ใหม่ด้วย มูเตลูสำหรับคนรุ่นใหม่จะต้องเป็นมูเตลูที่ส่งเสริมภาพลักษณ์อย่างเช่น เครื่องประดับของแต่งกาย พระเครื่องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีกฎเกณฑ์ ในการมีไว้เยอะมูเตลู ที่มาในรูปลักษณ์ในเครื่องประดับพวกนี้ กฎเกณฑ์มีน้อย และส่งเสริมภาพลักษณ์ในความสวยงามได้ดีกว่า มูเตลูเลยมาอยู่ในรูปแบบของเครื่องประดับหินสีเครื่องราง และอื่นๆพวกนี้เป็นมูเตลูในรูปแบบของคนรุ่นใหม่ แต่แก่นของมูเตลูก็ยังตอบอยู่โจทย์เดิมนะครับ ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือรัก โลภ โกรธหลง มูเตลู เป็นศาสตร์ในการแก้ปัญหาสี่สิ่งนี้ ไม่ว่าคนทุกยุคสมัย ไม่ว่าคนจะเกิดยุคใดสมัยใด ก็จะเวียนว่ายอยู่ในสิ่งสี่สิ่งนี้ ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนก็ตาม สี่สิ่งที่พูดมารักโลภโกรธหลง ก็จะยังอยู่กับเผ่าพันธุ์เราไป จนตราบเท่าที่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะสร้างมูเตลูในรูปแบบใหม่ ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาสี่สิ่งนี้ต่อไป นี่คือความรู้ที่ผมได้คบคิดเกี่ยวกับมูเตลู และอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนฝูงพี่น้องได้ฟังกันครับ หวังว่าชุดความคิดเนี่ย จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องได้บ้างครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ วายซาสวัสดีครับ